สวัสดีคุณผู้ชมครับกอล์ฟครับ City Bike นะครับวันนี้มาแนะนำสินค้านะครับเข้าใหม่นะครับ แต่ว่าเคยมีจำหน่ายแล้วนะ กับบังโคลนนะครับนี่เลยฮะ บังโคลนสไตล์โมเดิร์นคลาสสิกนะครับโมเดิร์นวินเทจนะครับเป็นแบบนี้เลยนะครับนี่นะครับ เป็นแบบลักษณะเป็นโครเมียมนะครับนะ รุ่นนี้นะครับมาใหม่นะครับจะเป็นผิวแบบกึ่งเงากึ่งด้านนะครับนะจะไม่ได้เงาแวบแบบส่องกระจกได้นะครับนะเหมือนรุ่นก่อนนะครับนะรุ่นก่อนเนี่ยนะครับจะเป็นแบบสีเงาแวบเลยนะครับนะรุ่นนี้เนี่ยนะครับเพิ่มความด้านเข้ามานิดนึงนะครับนะจะไม่ได้เงาแบบกระจกนะครับจะมีความด้านนิดๆนะครับทำให้ดูแล้วเนี่ยนะครับหรูหรา luxury นะครับกว่าเดิมนะครับอ่ะเดี๋ยวมาดูชิ้นงานกันนะครับนี่นะฮะชิ้นงานเนี่ยนะครับชิ้นหน้าก็จะเป็นแบบนี้นะครับนี่นะครับเขามีปิดนะครับในส่วนของยางเนี่ยนะครับมียางนะครับ ตรงนี้จะเป็นไม่ใช่ชิ้นยางเป็นยางแบบครอบนะครับ เหมือนเขาเอาไปจุ่มนะครับ จุ่มน้ำยางนะครับนะแล้วก็ไล่ตัดขอบให้เรียบร้อยเลยนะครับนี่นะครับบนล่างนะครับนะตรงนี้เป็นส่วนบนนะครับ จุดยึดนะครับทำมาให้เรียบร้อยเลยนะครับ ตรงรุ่นนะครับบังโคลนตัวนี้เนี่ยนะครับสำหรับ 20 นิ้วเท่านั้นนะครับ ขนาดอื่นใส่ไม่ได้นะครับ เป็นขนาด 20 นิ้วนะครับนะน้ำหนักเบานะครับ นี่เป็นส่วนของชิ้นหน้านะครับ ชิ้นหน้าจะสั้นกว่านะครับ ในส่วนของชิ้นหลังนะครับ นี่ครอบไปครึ่งล้อเลยนะครับนะ เห็นไหมฮะใหญ่แบบนี้เลยนะครับ ครอบไปครึ่งล้อเลยนะครับ ในส่วนของชิ้นหลังนะครับ นี่เงาแวบแบบนี้เลยนะครับนะ นี่เลยนะครับ แล้วก็ด้านหลังเนี่ยด้านท้ายเนี่ยนะครับเขาก็จะมีนะครับจุ่มน้ำยางนะครับ เก็บงานให้เรียบร้อยแบบนี้นะครับ จุดยึดให้มาเรียบร้อยแล้วนะครับ นี่เป็นแบบนี้เลยนะครับนะ แล้วก็จะมีจุดยึดซุ้มด้านในด้วยนะครับตรงเฟรมนะครับสำหรับจักรยาน 20 นิ้วนะครับ จักรยานพับนะ ถ้าเป็นรูปแบบอื่นนะครับ ลูกค้าเดี๋ยวต้อง modify กันเล็กน้อยนะครับนี่นะครับ ในส่วนของขากับชุดน็อตเขาให้มาครบเลยนะครับ ขานะครับจะเป็นแบบนี้นะครับ นี่ขาเป็นแบบนี้นะ ขาให้มานะครับ ทั้งสองฝั่งเลยนะครับ แล้วก็เป็นชุดน็อตนะครับ ให้มาในถุงครบเซ็ตครบชุดเลย ชุดน็อตเป็นแบบนี้นะครับ นี่ให้มาแบบนี้นะครับ แล้วก็เดี๋ยวผมจะ insert ภาพให้ดูนะครับ นี่แบบนี้เลยนะครับ ใส่มาแล้วหล่อแบบนี้นะครับ ตัวอย่างก็จะเป็น Dahon Boardwalk นะครับ นี่นะฮะใส่มาแล้วเป็นแบบนี้เลยนะครับ แล้วก็ขั้นตอนการประกอบไม่ยากนะครับอย่าคิดว่าเอ้ย ประกอบจะยากหรือเปล่านะครับ เอ๊ะจะทำได้หรือเปล่า ไม่ต้องกังวลนะครับ เพราะว่าผมเนี่ยนะทำคลิปวิดีโอไว้ให้ดูแล้วนะครับ การสาธิตวิธีการประกอบทุกขั้นตอนอย่างละเอียดเลยนะครับ ก็มาแล้วเรียบร้อยนะครับ กับบังโคลน 20 นิ้วนะครับ สไตล์วินเทจนะครับ สไตล์โมเดิร์นคลาสสิกนะครับ โมเดิร์นวินเทจนะครับ ใครที่แต่งเป็นสไตล์โมเดิร์นคลาสสิก โมเดิร์นวินเทจสาย clean นะครับ หรือว่าต้องการนะครับนำบังโคลนเนี่ยนะครับไปกันโคลนกันน้ำกันดีดกันกระเด็นนะครับต่างๆ สั่งซื้อกันได้เลยนะครับ ที่ร้าน City Bike นะครับ ราคาเดิมครับ 990 บาทครับ สั่งกันเข้ามาได้เลยครับ วันนี้ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ